เรื่องที่11เรื่องของความถูก ผิด นานๆผู้เล่าก็ใคร่จะย้ำความประสงค์เสียทีหนึ่ง เกี่ยวกับหัวเรื่องว่าจะแนะนำให้ท่านผู้ฟังทราบว่า เซนนั้นมันคืออะไร ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเซนเป็นของที่คนเราพูดอธิบายให้มีคำจำกัดความไม่ได้ เท่าที่ทำได้ก็เห็นว่าน่าจะเล่านิทานให้หลายแง่หลายมุม แต่ละเรื่องจะค่อยๆทำให้ท่านทราบได้ว่า เซนนั้นมันอยู่ในทำนองไหน แม้จะไม่ครบถ้วนก็ตามที ขอให้สังเกตด้วยว่าผู้เล่านิทานนี้ไม่ใช้คำว่าพุทธศาสนานิกายเซน แต่ได้ใช้ว่าพุทธศาสนาอย่างเซนตลอดมา เพราะเซนมิได้เป็นนิกายที่มีลักษณะเด่นชัด แยกตัวเองว่าเป็นนิกายหนึ่งต่างหากจากนิกายทั้งหลาย แต่พุทธศาสนาอย่างเซน กล่าวถึงการเอาธรรมะมาใช้กับชีวิตปัจจุบัน ซึ่งไม่ผูกพันตัวขึ้นมา จนเป็นลัทธิที่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ในเมื่อภูมิประเทศเหตุการณ์บุคคลและโลกทั้งมวลเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ นิทานที่จะเล่าต่อไปนี้ รู้สึกจะบอกได้เกือบชัด ว่าเซนนั้นตั้งอยู่ในฐานะเช่นไร ต่อทัศนะของนิกายต่างๆ เชิญท่านใช้ปัญญา และบางทีท่านจะรู้จักตัวท่านเองด้วย ว่าทิฏฐิความเห็นของท่าน จัดอยู่ในพวกที่มีความเชื่อแบบไหน ขอเชิญ จีนสมัยโบราณ ยังมีวัดพุทธศาสนาใหญ่อยู่วัดหนึ่ง มีระเบียบให้คนในวัดมาประชุมทำวัดสวดมนต์กันณศาลาแหล่งกลาง ด้วยการตีระฆังใหญ่ตอนตีสี่ทุกวัน ครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่ง ทุกๆวันแกจะขมีขมันอุตส่าห์ตื่นก่อนเวลา จุดไฟเดินส่องไปตามทางปูหินก่อนใครๆเพื่อจะได้จับหอยทากที่คลานอยู่ตามทางเท้าไปปล่อยเสียให้ห่างในที่ปลอดภัย เพราะไม่อย่างนั้น ถึงเวลาระฆังสัญญาณขึ้น ผู้คนเดินไปสู่ศาลากันมากมาย จะเหยียบถูกหอยทากตาย แกทำอย่างนี้ทุกๆวัน วันแล้ววันเล่า จึงมีภิกษุรูปอื่นสังเกตเห็นเลยเกิดมีการสอบถามขึ้นในที่พร้อมหน้า ว่าทำทุกวันนั้นทำทำไม ภิกษุรูปนั้นตอบว่า ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อประกอบความดี สร้างบารมีเรื่อยไปนั่นแหละ นอกจากจะสวดมนต์ภาวนาเท่าคนอื่นแล้ว ผมก็หาบุญกุศลเป็นพิเศษอีกด้วยนะสิ ภิกษุอีกรูปหนึ่งค้านขึ้นว่า ท่านทราบไหม ที่ทำอย่างนี้เหมือนกับก่อกรรมทำเข็ญ ยังบาปโทษให้เกิดแก่ชาวเรือกชาวสวน เพราะความเดือดร้อนด้วยหอยทากที่ท่านช่วยสงวนพันธุ์ไว้ให้ระบาด กระจายไปที่อื่นๆนอกวัด ทางการเขาสั่งกำจัดสัตว์แพร่โรคชนิดนี้กันหมดแล้ว จะยังเหลือก็แต่แหล่งเพาะพันธุ์ในวัดนี่แหละ คนทั้งหลายก็พลอยได้รับผลของการกระทำของท่านไปทั้งแขวงเมืองฝ่ายใต้นี้ ภิกษุอีกรูปหนึ่งพูดขึ้นว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านรูปนั้นมิได้มีเจตนาให้เป็นภัยแก่คนทั้งหลายเหล่านั้น ตรงข้ามท่านกำลังบำเพ็ญหน้าที่ของโพธิสัตว์ ทำการปลดปล่อยสัตว์ 84,000 จากภัยพิบัติ และยังช่วยปลดปล่อยทำความปลอดภัยให้พวกเราในวัดนี้ ได้บำเพ็ญความบริสุทธิ์ ไม่ต้องไปมีเหตุต้องทำชีวิตให้ตกล่วงไปอีกด้วย เมื่อไม่เป็นที่ตกลงกันได้ ทั้งหมดก็พากันไปหาหลวงพ่อโตกุสันเจ้าอาวาส ท่านอาจารย์ผู้เฒ่านิ่งฟังการชี้แจงของแต่ละรายแต่ละความเห็น ด้วยความกรุณาและเห็นใจเป็นที่สุด ท่านได้แต่จ้องหน้าตั้งใจฟังคนนั้นทีคนนี้ที ภิกษุรูปแรกชี้แจงว่า ผมก็มีอายุมากแล้ว มาบวชเรียนในพุทธศาสนานี้ก็เพื่อมาทำความดี ความดีแม้จะน้อยหนึ่งแต่มันประกอบกระทำทั้งกลางวันกลางคืน ย่อมจะเต็มได้เหมือนหยาดน้ำทีละหยดทีละหยดอาจเต็มตุ่มได้ อย่างนี้จะว่าเป็นโทษบาปได้อย่างไรครับหลวงพ่อ ท่านอาจารย์พอฟังจบแล้ว ก็ตอบแสดงความชอบใจว่า ถูก ถูก ถูกแล้ว ภิกษุรูปที่สองชี้แจงว่า ถ้าว่าโดยเจตนากันแล้ว หากมีคนใดไปเหยียบหอยทากเวลาเดินไปสวดมนต์ตอนมืดมืด นั่นก็มิใช่มีเจตนาฆ่า เมื่อไม่มีเจตนาก็มิใช่เป็นกรรมอันใด ผลยังจะสะท้อนว่าเป็นความปลอดภัยของมหาชนเป็นอันมาก ที่วัดนี้ไม่ได้เป็นแหล่งสุดท้ายที่มีหอยทากอันเป็นสัตว์ทำลายพืชผล และตัวเพาะโรคหาสู่ประชาชน และยังเชื่อว่าช่วยกันทำตามประกาศของราชการ ที่ให้หัวเมืองฝ่ายเหนือฝ่ายใต้กำจัดพาหะนำเชื้อชนิดนี้อีกด้วย ทั้งคนในวัดนี้ก็จะได้อยู่กันอย่างไม่มีโรคเพื่อประกอบกิจปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ต่อไป เป็นผลดีทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสิ้นทั้งมวล มิใช่หรือครับหลวงพ่อ ท่านอาจารย์พอฟังจบแล้ว ก็ตอบแสดงความชอบใจว่าถูก ถูก ถูกแล้ว ภิกษุรูปที่สามชี้แจงว่า การทำบำเพ็ญธรรม ให้ความปลอดภัยแก่คนส่วนใหญ่ โดยมีใครคนใดคนหนึ่งเสียสละ รับเป็นภาระไปเสีย เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนเขาได้ประกอบกระทำความหลุดรอดไปตามทางของเขา ตลอดถึงสัตว์ใดๆแม้จะอยู่ในร่างที่ต้อยต่ำอยู่ ธรรมชาติแห่งความตรัสรู้ก็มิได้มีน้อยไปหรือมากขึ้น เพียงปัญญาญาณโพลงวาบเดียว ผลกรรมใดๆแม้มากน้อยเท่าใด ย่อมถูกยกเลิกเสียหมดสิ้น ดูแต่มหาโจรใจร้ายบาปกรรมเกรอะกรังก็ยังเปลื้องกรรมอันมหันต์นั้นได้เพียงชั่วอึดใจเดียว อย่างนี้จะมิเป็นการถูกต้องหรือครับหลวงพ่อ ท่านอาจารย์พอฟังจบแล้ว ก็ตอบแสดงความชอบใจว่า ถูก ถูก ถูกแล้ว ขณะนั้น สามเณรอุปถาก กำลังนั่งพัดอยู่ข้างหลังอาจารย์ผู้เฒ่า ได้ฟังเขาชี้แจงทีละคนทีละคน และหลวงพ่อก็ยอมรับว่าเขาแต่ละรายถูกถูกถูก เณรอดทนฟังต่อไปไม่ได้ ก็เอ่ยขัดขึ้นเพื่อขอโอกาสออกความเห็น หลวงพ่อโตกุสันทราบดังนั้นก็เหลียวหมุนตัวมาตั้งใจฟังสามเณรอีกรายหนึ่ง สามเณรน้อยติงว่า หลวงพ่อได้แต่ร้องว่าถูกถูกถูก มันจะมีถูกกันไปหมดทุกฝ่ายได้อย่างไร ถ้ามีถูกอันใดอันอื่นก็ต้องผิดสิหลวงพ่อ ท่านอาจารย์ผู้เฒ่าพอฟังจบ ก็ตอบแสดงความชอบใจอีกว่า อ่ะ นี่เธอก็ถูกถูกถูกแล้ว นิทานก็จบ จากเรื่องราวที่เล่ามานี้ ผู้เล่าขอรับว่าเห็นนิทานทำนองนี้มาก็มากแล้ว มีเรื่องนี้แหละที่มีความหมายลึกแยบยล และคมขำ สามารถรวบชี้ได้เกือบหมดทุกลัทธินิกายในพุทธศาสนา ท่านผู้ฟังอย่าลืมว่าเหตุเกิดในวัดที่ไม่ได้บ่งชัดว่าเป็นวัดเซน แต่เซนย่อมปรากฏแก่ผู้เห็นแจ้งตรงๆกันหมด ทุกกาลทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นภิกษุในนิกายฝ่ายใด ชั้นแรกนี้ถ้าจะให้เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ฟังมาถึงตอนนี้ ได้หยุดเพื่อคิดอยู่เพียงแค่นี้ก่อน ควรจะกลับไปนึกถึงคำชี้แจงของภิกษุรายที่หนึ่ง รายที่สอง รายที่สาม และของสามเณรรายที่สี่ ดูว่าแต่ละรายเขาหมายถึงอุดมคติหรือชนิดของศรัทธาในศาสนาอย่างไร แล้วท่านล่ะ ท่านว่ารายไหนถูก ขอร้องให้สังเกตว่าความเห็นรายแรกกับรายที่สาม ไม่ได้เป็นพวกเดียวกัน จะเห็นได้ แม้จะถือว่าการจับหอยทากไปปล่อยให้พ้นจากการถูกเหยียบนั้นเป็นของดีก็ตาม แต่โดยเนื้อแท้ผู้พูดพูดกันไปคนละทาง เพ่งกันไปคนละแง่ตามความคิดเห็นของตนของตน จะขอจัดพวกและอธิบายเรียงกันไป ความเห็นอย่างรายแรก เป็นแบบฉบับแห่งความคิดนึกอย่างเถรวาทโดยแท้ คือถือหลักกรรมไว้แข็ง ปรารภถึงความที่ตนเองตกอยู่ในกองทุกข์ แล้วมีตนเป็นผู้หาทางออกโดยทุกวิถีทาง กระทั่งตนเป็นผู้ให้ทาน ตนเป็นผู้รักษาศีล ตนเป็นผู้บำเพ็ญสมาธิ ตนเป็นผู้เจริญวิปัสสนาปัญญา แล้วตนก็พอใจอิ่มใจ ในความที่ได้บำเพ็ญถูกอย่างชาญฉลาดตามที่ตัวเองนึกเช่นนั้น จะเห็นได้ว่ามีตัวเองโดยส่วนเดียวตลอดสาย ปรารภตนว่ามีทุกข์ มีตนปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ มีตัวเองเป็นผู้ได้รับผลแห่งการปฏิบัติ ความเห็นอย่างรายที่สอง เป็นความคิดนึกแบบใช้เหตุผล ตั้งอยู่บนฐานที่ถือเอาประโยชน์เท่าที่เห็นเห็นกันได้ ซึ่งอาจจะเป็นที่พอใจของคนในสมัยนี้ ที่ถือแข็งไปทางวัตถุ มีวิทยาศาสตร์เป็นหลัก ย่อมเพ่งประโยชน์กันสดๆ เป็นเรื่องเฉพาะหน้า ไม่เกี่ยวถึงปรัชญาหรือคุณค่าแห่งความคิดที่เป็นไปในอุดมคติที่สูงไปกว่านั้น ความเห็นอย่างรายที่สามเป็นแบบฉบับแห่งทัศนะอย่างโพธิสัตว์ภูมิ ในฝ่ายมหายานโดยทั่วไป คือถือว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง แทนที่จะเพ่งเพื่อตัวเอง กลับเพ่งเพื่อไปให้ผู้อื่นสัตว์อื่น หวังในอุดมคติที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์สู่แดนที่ปลอดภัย แดนที่เกษมจากมวลทุกข์ ความเห็นอย่างรายที่สี่ เป็นความคิดที่เกิดจากการคำนึงคำนวณโดยหลักตรรกวิทยา คือไปตั้งหลักเกณฑ์ไว้อย่างนั้นอย่างนี้ พอมีเรื่องอะไรสิ่งใดขัดกับหลักที่ตนถือไว้แข็งก็กล้าตราออกไปได้ทันที ว่าเป็นเรื่องผิดหรือสิ่งผิด ทิฏฐิอย่างนี้ถือความเป็นของคู่ มีของที่ตรงข้ามกันตลอดไป ชนิดหัวชนฝา คือถ้ามีผิด ก็ต้องมีถูก หากมีอันใดถูกอันอื่นนอกนั้นก็ต้องผิดอย่างนี้เป็นต้น ทัศนะเช่นนี้พบได้ในนิกายพุทธศาสนา หรือลัทธิทางศาสนาทั่วไปเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราคิดเพียงชั้นเดียว ก็น่าจะเห็นว่าเป็นทัศนะที่เต็มอยู่ด้วยเหตุผลเหมือนกัน ในท้องเรื่องนิทานนี้ถือว่าเป็นความคิดเห็นของคนชั้นสามเณร ยังเป็นหน่ออ่อนอยู่ ดูเอาเถิดท่านทั้งหลาย ถ้าจะให้ชี้ว่าตามทัศนะของเซนนั้นล่ะ จะเห็นไปอย่างไร และรายไหนเป็นรายที่ถือว่ารู้จักโลกนี้ตามเป็นจริง ก่อนอื่นก็ขอนำเอาถ้อยคำที่เน้นหนักในตอนท้ายนิทานครั้งที่แล้ว มาสู่ความทรงจำของท่านอีกที มีดังนี้ คราวใดหากใครมีความรู้สึกว่ามีถูกผิดขึ้นจริงๆ ด้วยความยึดถือแน่ใจแล้ว คราวนั้นแหละพึงรู้เถิดว่า จิตของตนยังไม่ออกจากบ่วงบาศอันแน่นเหนียวของอุปทาน ความจริงที่มันมีอยู่อย่างไม่เปลี่ยนก็คือว่า จิตนี้มันได้หลุดออกจากเครื่องพันธนา หรือกำลังอยู่ในขณะพัวพันกับโลกิยรมณ์เท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่า ท่านอาจารย์ผู้เฒ่าตันกุซันนั่นเองเป็นผู้ถูกที่สุด เพราะมองเห็นอะไรอะไรเยี่ยงผู้รู้แจ้งโลก ถ้าจะเอาถูกกันก็ถือว่าแต่ละฝ่ายถูกด้วยกันทั้งนั้น จะถือเอาเพียงความคิดเห็นที่เพ่งกันคนละทีคนละทัศนะนั้นไม่ได้ ย่อมจะเถียงกันตาย ส่วนผู้มีเซนนั้นย่อมไม่มีอะไรทำนองนี้มากวนให้วิจิกิจฉาอีกต่อไป ผู้ปฏิบัติทางปัญญาโดยถูกต้อง ย่อมไม่ข้องแวะปัญหาชนิดนี้ หากจะให้ไปเกี่ยวข้องก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยความที่เรารู้จักมันดี ยอมไปกับเขาได้โดยไม่มีอะไรติดขัดฝืนใจ ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า พุทธศาสนาอย่างเซนนั้นได้ครอบเอาพุทธศาสนาทุกลัทธินิกายไว้ได้ด้วยอาการอย่างนี้ ไม่เพ่งเล็งจะเอาถูกเอาผิดเอาดีกว่าหรือเลวกว่า คงจ้องแต่เรื่องจิต ว่าทุกๆขณะนั้นจะอยู่อย่างเป็นอิสระจากอุปทาน หรือว่าถูกอะไรมาปรุงให้คลุกไปกับโลกเสียอีกแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติเซน จึงมีเรื่องที่ต้องนึกต้องห่วงน้อย เพราะตลอดเวลาก็ย่อมไม่มีตัว ที่จะมาพะว้าพะวังเพื่อรักษาผลประโยชน์อะไร อยู่เองแล้ว